จีนเดินหน้าอวกาศอย่างจริงจังค่ะ ล่าสุดเล็งที่จะใช้ เอ ไอ นะคะ เปลี่ยนดาวอังคารให้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์อย่างถาวรได้แล้วล่ะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะที่จีนมีการประชุมโปอาวอยู่นะคะท่านผู้ชมเป็น World Economic Forum เวอร์ชันจีนนะคะ ก็เทียบเท่ากับ World Economic Forum ของตะวันตกเลยทีเดียวค่ะในงานนี้นะคะ เน้นๆค่ะงานนี้ค่ะ แถลงผลงานต่างๆนะคะ มีผู้เข้าร่วมกว่า สองพัน คนเลยค่ะ จัดอยู่ที่ปักกิ่งในเวลานี้นะคะ แล้วก็หนึ่งในงานนี้ไฮไลท์ค่ะ ที่ถูกหยิบยกมา มาพูดถึงนะคะ นี่ก็คือเป็นการสัมภาษณ์ ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีอวกาศ และก็ประยุกต์ที่มาเก๊านะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกบไทม์ระหว่างการประชุมโปอาวนะคะที่ไหหนานค่ะ ก็นี่แหละค่ะเขาก็บอกนะคะว่ากำลังจะพัฒนาศักยภาพของ เอ ไอ นะคะเพื่อที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนนะคะดาวอังคารค่ะ ให้สามารถเป็นที่อยู่อาศัยให้กับมนุษย์ได้นะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมีน้ำแล้วก็ชั้นบรรยากาศเช่นเดียวกับโลกนะคะ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยมีวิวัฒนาการเร็วกว่าเท่านั้นเองค่ะ แต่ในแง่ของปัจจุบันเนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนของโลกอนาคตแล้วนะคะ หากมนุษย์สามารถที่จะไปอยู่ดาวอังคารได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ เนี่ยเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของดาวอังคาร เพื่อให้มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆ ในการปฏิวัติทางด้านเทคโนโลยีเลยล่ะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องให้ดาวอังคารมีการกลับสู่สภาวะของสิ่งมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะจาก เอ ไอ นะคะ ก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยไม่ได้มีบ้านอยู่แต่เฉพาะบนโลกนะคะ แต่สามารถที่จะไปสร้างบ้านใหม่บนดาวอังคารได้ด้วยล่ะค่ะ ดาวอังคารก็จะถูกทำให้มีทั้งอากาศและก็น้ำนะคะ เพื่อที่จะเอื้อต่อการอยู่อาศัยของมนุษย์ค่ะ แล้วก็ในนั้นนะคะมีทรัพยากรต่างๆมากมายทีเดียวล่ะค่ะ ที่หลายๆประเทศกำลังที่จะไปค้นคว้ากันอยู่นะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าที่สนามแม่เหล็กของดาวอังคารนะคะ ก็จะมีเหมือนร่มแล้วก็ที่บังลมของสุริยะนะคะทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมีความเหมาะสมในการที่จะพัฒนาทั้งน้ำอากาศเพื่อให้มนุษย์อาศัยอยู่ได้เนี่ยแหละค่ะ ก็การวิจัยต่างๆนะคะ ก็จะมียานสำรวจเชนเหวินหนึ่งนะคะ ที่ลงจอดบนดาวอังคารเป็นครั้งแรกสำเร็จนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ และจีนเองนะคะ ก็เดินหน้าไปยังดวงจันทร์ด้วยนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยไปติดกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ จะไปสร้างโรงงานพลังงานไฟฟ้าที่ดวงจันทร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะปูทางให้เป็นที่อยู่อาศัยถาวรของมนุษย์ให้ได้เนี่ยแหละค่ะ เป็นความก้าวหน้าอย่างมากนะคะ ก็เรียกได้ว่า คนจีนส่วนหนึ่งเนี่ยพัฒนาบนโลกนะคะ แต่คนจีนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะกำลังพัฒนาบนอวกาศค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นนะคะว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากๆเลย จีนกำลังขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับความก้าวหน้าทางด้านอวกาศ มีสถานีอวกาศอยู่ที่ไหหลำไหหนานเนี่ยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในเวลานี้นะคะ แล้วก็สิ้นปีนี้เราก็จะได้สัมผัสกับทางด้านของอวกาศเชิงพาณิชย์นะคะ ซึ่งอยู่บนเส้นทางสายไหมด้วยล่ะค่ะ ต่อไปอวกาศก็แค่ปากซอยแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ